ถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่สมศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชัยภูมิค่ะ สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ศักดิ์นะคะ
ได้ครับยินดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่อุทยานที่มีความขึ้นชื่อเรื่องของดอกกระเจียวที่มีความสวยงามนะคะ อยากจะสอบถามพี่สมศักดิ์นิดนึงค่ะว่าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามมีที่มาและความสำคัญยังไงบ้างคะ
สำหรับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยมีพื้นที่อยู่ในท้องที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด หกหมื่นสองพัน กว่าไร่ เราได้ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับของประเทศ เราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่หลายพื้นที่ อย่างพื้นที่แรกนะครับณ ณ ช่วงนี้นะที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเนี่ยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวของเราเห็นว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงฤดูฝนเนี่ยเขาจะเข้ามาดูดอกกระเจียวนะครับยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยของเราเนี่ยก็จะมีหมอกค่อนข้างจะเยอะนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีความสุขมากๆนะในพื้นที่ของเราจุดต่อไปในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือผาสุดแผ่นดินนะครับผาสุดแผ่นดินเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าดินแดนสามภาคเป็นจุดที่สำคัญว่าอากาศนี่ค่อนข้างบริสุทธิ์เราสามารถที่จะสูดอากาศบริสุทธิ์ในส่วนตรงนี้ได้และแหล่งท่องเที่ยวที่สามของเราเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติหรือเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับตรงนี้ระยะทางที่นักท่องเที่ยวนี่ต้องเดินไปเที่ยวชมความความสวยงามทางธรรมชาติเนี่ยระยะทางสองกิโลเมตรตรงนั้นก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวก็คือผาก่อรักและก็จะมีในส่วนของกระเจียวขาวนะครับซึ่งเป็นกระเจียวอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งจะมีทุ่งเนี่ยค่อนข้างที่สวยงามมากตรงนั้นเราสามารถที่จะไปดูต้นไม้ของป่าเต็งรังนะครับสภาพของดอกกล้วยไม้ต่างๆในพื้นที่ตรงนี้แล้วไล่ลงมาอีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นลานหินหน่อในส่วนของลานหินหน่อนี่ก็จะมีหินนะที่รูปร่างลักษณะที่มีความสวยงามมากในในส่วนตรงนี้ซึ่งมันมีความอายุประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปีก็ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะครับแล้วก็ในส่วนจุดสุดท้ายก็คือจะเป็นบริเวณในส่วนของลานหินงามตรงนั้นก็จะมีหินที่ค่อนข้างแปลกตาค่อนข้างสวยงามมีแปดกลุ่มหินนะครับเดี๋ยวถ้าไงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะให้ทางน้องๆนี่เข้าไปดูในพื้นที่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเรานะคะ เที่ยวได้ทุกฤดูจริงๆนะคะ ไม่ได้เพียงแค่เฉพาะฤดูฝนฤดูนี้ฤดูเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทั่วไทยไปได้ทุกฤดูเลยค่ะ
สำหรับดอกกระเจียวนะครับพบอยู่ทั่วโลก หกสิบห้า สายพันธุ์ พบที่ประเทศไทย สามสิบ สายพันธุ์ ซึ่งดอกกระเจียวที่นักท่องเที่ยวจะสามารถพบเห็นอยู่ในทุ่งดอกกระเจียว จะเป็นดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองนะครับ
วันนี้นะคะเราก็มีน้องไกด์มัคคุเทศก์ของทางอุทยานด้วยใช่ไหมคะที่จะพาเราไปเที่ยวชมให้ข้อมูลในจุดต่างๆค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าในรถรางทุกคันเนี่ยเราจะมีน้องๆมัคคุเทศก์น้อยนะครับซึ่งจะเป็นน้องๆนักเรียนที่อยู่ บริเวณในรอบอุทยานเนี่ยก็จะให้ความรู้นักท่องเที่ยวบริเในรถรางของเรานะครับเพื่ออย่างน้อยได้มาเที่ยวของเราเนี่ยมันมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่สำคัญบ้างหรือมีความสำคัญอะไรบ้างในทรัพยากรของพื้นที่ของเรานะครับรถรางหรือวิสาหกิจชุมชนที่เข้ามา บริการท่องเที่ยวอยู่ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราเนี่ยคือจะไม่ไม่ใช่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเรานะที่เข้ามาดำเนินการจะเป็นส่วนของวิสาหกิจชุมชนซึ่งรายได้เนี่ยวิสาหกิจชุมชนก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในในกลุ่มของเขาเองในส่วนนั้นนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ชุมชน
แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมไปกับการท่องเที่ยว
ใช่ กับชุมชนด้วย
แล้วก็ดูแลทรัพยากรธรรมชาติของเราด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วเราก็มาอยู่กันที่จุดไฮไลท์จุดแรกนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะ จุดนี้มีความมหัศจรรย์พิเศษยังไงบ้างคะพี่ศักดิ์
จุดบริเวณจุดนี้คือหน้าผาสุดแผ่นดินของเรานะครับตรงนี้หรือที่เราเรียกว่าดินแดนสามภาคนะครับในในจุดตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นจุดสูงสุดในส่วนของอำเภอเทพสถิตนะมีความสูงอยู่ประมาณแปดร้อยสี่สิบหกเมตรที่เราเห็นอยู่นะจะเป็นเทือกเขาบังเหยนะจะเป็นหินทรายนะตรงนี้ก็จะยาวไปถึงอุทยานแห่งชาติไทรทองสำหรับจุดนี้ถ้าท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะได้มาสัมผัสหมอกได้มาอาบหมอกได้มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ในส่วนตรงนี้ตรงนี้จะถือว่าเป็นจุดที่เราสามารถยืนได้อยู่สามภาคนะครับทางด้านซ้ายมือเป็นฝั่งของ จังหวัดลพบุรีนะภาคกลางนะทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับจุดที่เรายืนอยู่นี่ก็คือในส่วนของจังหวัดชัยภูมิภาคอีสานตรงนี้เลยเขาเรียกว่าดินแดนสามภาคนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาบริเวณจุดนี้จะค่อนข้างที่ประทับใจเพราะว่าได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสสายหมอกนะครับหรือแม้กระทั่งในจุดตรงนี้เราสามารถที่จะมาชมพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็นก็ได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ
จุดนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่นี่เรียกว่าจุดอะไรคะพี่ศักดิ์
ตรงนี้ระเบียงโอโซนฮะตรงนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาบริเวณผาสุดแผ่นดินนะฮะก็จะไม่พลาดตรงที่นี่เป็นจุด ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่เข้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์และมาอาบหมอกได้อีกจุดหนึ่งนะครับแล้วทิวเขาวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆตรงนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับนี่เราจะเห็นว่าจุดที่นักท่องเที่ยวเดินขึ้นมาบริเวณจุดระเบียงตรงนี้เรามีข้อจำกัดว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาได้ไม่เกินสิบคนนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับใช่วันนี้พอดีมีหมอกนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะมองเห็นทิวเขาด้านฝั่งตรงข้ามเราได้นะครับแต่ถ้าวันไหนถ้าเกิดไม่มีหมอกเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นทิวเขาในฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาค่อนข้างจะสวยงามมากทิวเขาสลับซับซ้อนตรงนั้นนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักใช่ไหมคะพี่
ใช่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ว่าอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราตรงนี้ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับก็จะเป็นทุ่งกระเจียวขาวตรงนั้นจะเป็นทุ่งกว้างใหญ่ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปชมกระเจียวขาวในพื้นที่ของเราก็เป็นกระเจียวอีก หนึ่งพัน สายพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับกำลังชูช่อออกดอกรอนักท่องเที่ยวนะครับท่ามกลางป่าเพชรค่อนข้างสวยงามมากตรงนี้พร้อมสายหมอกตรงนี้ถึงบอกว่าใครมีโอกาสอยากให้มามาชมมาสัมผัสมาถ่ายภาพมาเก็บภาพที่นี่ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในแลนด์มาร์คสำคัญของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วใช่ไหมคะพี่ศักดิ์ก็คือทุ่งดอกกระเจียวที่บริเวณรอบข้างที่เราเห็นเหมือนถูกดอกกระเจียวโอบล้อมเราไว้เลยบริเวณทุ่งตรงนี้ให้พี่ศักดิ์ช่วยเล่านิดนึงค่ะว่ามีพื้นที่เท่าไหร่
ครับ ครับ อือฮึ สำหรับบริเวณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็จะมาเยี่ยมชมบริเวณทุ่งตรงนี้เพราะว่าทุ่งตรงนี้มันจะเจริญเติบโตออกดอกก่อนบริเวณจุดอื่นๆและจุดตรงนี้สภาพพื้นที่ที่ทุ่งกระเจียวบานเนี่ยมันจะมีอยู่เนื้อที่นี่ประมาณสักร้อยกว่าไร่นะครับในตรงนี้ถ้านักท่องเที่ยวได้เข้ามาเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่ามาอยู่ใจกลางของดอกกระเจียวที่บอกเมื่อกี้ก็คือดอกกระเจียวจะโอบล้อมของนักท่องเที่ยวนะครับทั้งหมดเลยเราสามารถมองไปได้สามร้อยหกสิบองศาก็จะเห็นดอกกระเจียวเต็มทุ่งนะครับใครมาช่วงนี้นะครับก็สามารถที่จะได้มาสัมผัสหมอกบริเวณดอกกระเจียวนะครับเห็นต้นหญ้าเพกนะครับ บานเจริญเติบโตอยู่ด้านล่างพื้นดินสีเขียวนะครับพร้อมดอกกระเจียวในชูช่อเป็นสีชมพู
เป็นศิลปะที่ธรรมชาติเติมแต่งได้อย่างลงตัวเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นบริเวณลานหินหน่อนะครับสำหรับลานหินหน่อนะครับสันนิษฐานว่ามีอายุราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสามสิบล้านปี ตรงนี้คือลานหินหน่อครับ
เดี๋ยว
ลานหินหน่อเนี่ยจะเป็นลานหินทรายที่อยู่ในหมวดหินภูพาน หมวดหินพระวิหารและหมวดหินภูกระดึงนะครับ
เดินเข้าทางนี้ปะ
แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นหมวดหินพระวิหารครับ เรารู้ได้ไงว่าเป็นหมวดหินพระวิหาร เพราะว่า ถ้ามองดูหินแต่ละก้อนเราจะเห็นรอยเฉียงในทางธรณีวิทยาเราเรียกว่าแนวชั้นการวางชั้นเฉียงระดับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหมวดหินพระวิหารครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะนั่นก็คือลานหินงามนั่นเองค่ะให้พี่อีฟช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าในเส้นทางนี้เราจะไปเจอกับความมหัศจรรย์อะไรบ้างคะ
ในลานหินงามนี้นะคะของเราก็คือจะเป็นรูปร่างของก้อนหินนะคะ ที่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ กัดกร่อนทำเป็นเกิดเป็นรูปทรงต่างๆ สวยงามนะคะ ซึ่งในลานหินงามนี้นะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ แปด กลุ่มหินนะคะ ซึ่งจะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป อย่างเช่น หินถ้ำมองค่ะ หินปราสาท หินหำตั้ง ซึ่งอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแนะนำเรื่องจุดไฮไลท์ความสำคัญของ หินนั้นนะคะ
นิดนึงค่ะพี่เดี๋ยวถามหน่อยว่าอันนี้คือกองหินอะไรคะคือมันเยอะมาก
ค่ะ อ๋อ อันนี้นะคะก็คือเป็นกองหินที่แบบนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เขามาเที่ยวก็คือเขามีความเชื่อในเรื่องว่า อารมณ์ว่าอธิษฐานไว้ว่าเออถ้ากองหินนี้ไม่ล้มก็คือความเชื่อความอธิษฐานที่เขาทำไว้จะเป็นจริงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วจริงๆการที่เราเอาหินจากพื้นที่หนึ่งมาวางอีกพื้นที่หนึ่งแล้วเรียงกันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
มันสมควรทำไหมคะ
การเอาหินออกมาจากพื้นที่หนึ่งแล้วก็บางทีเลี้ยงสูงเนี่ยแล้วมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาร่วงแตกเนี่ยมันทำให้หินคือเปลี่ยนสภาพแปรเปลี่ยนสภาพแล้วก็ทำให้เป็นการกระตุ้นให้มันผุกร่อนได้เร็วขึ้นนะคะ
เป็นอีกหนึ่งการกระทำนะคะที่นอกจาก <laughs> อาจจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วยังเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติด้วยก็เราก็อยากเชิญชวนรณรงค์
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนาะว่าให้เราชมแต่ตาดีกว่าให้เก็บความสวยงามอันนี้อยู่คู่กับธรรมชาติไม่เปลี่ยนแปลงทรัพยากรธรรมชาติเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันใช่ไหมคะอีกจุดหนึ่ง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน
อันนี้เป็นหินแม่ไก่นะครับ ลักษณะจะเหมือนกับแม่ไก่ที่กำลังกกไข่อยู่ แต่ว่าจะมีตำนานว่าทำไมหินแม่ไก่ไม่มีหินลูกไก่สักที เพราะว่ามอหำตั้งแย่งกินไข่
โดบเหรอ
นี่ไงครับไฮไลท์ของลานหินงามที่ว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม แล้วก็มาท่องเที่ยวที่ลานหินงามซึ่งเป็นจุดที่สี่จะพลาดไม่ได้ก็คือหินหำตั้งนะครับ ที่นี่เรามีความเชื่อว่าถ้าหากนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีเนื้อคู่นะครับได้มาลูบเป็นสัมผัสหินมอหำตั้งก็จะได้เนื้อคู่กลับบ้านนะครับ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีเนื้อคู่อยู่แล้ว ถ้าหากได้มาลูบหินหำตั้งนะครับก็อาจจะมีเนื้อคู่เพิ่ม แต่วิธีการลูบนะครับเดี๋ยวมะคุเทศจะสาธิตให้ดูว่าเราต้องลูบลงอย่างเดียวนะครับ
รูปมากี่ครั้งแล้ว
อย่างนี้นะครับ ลูบหนึ่งครั้งพอนะครับอย่าลูบหลายครั้งเดี๋ยวจะได้หลายคนนะครับ แล้วก็รอยลูบนักท่องเที่ยวจะลูบเยอะมากนะครับ จนหินมอหำตั้งสึกกร่อนไปเยอะด้วยพลังของมนุษย์นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะชื่อว่า
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นหินหินถ้ำมองครับ
ทำไมถึงเรียกว่าถ้ามองสงสัยมากมาถ้ามองยังไง
คือ มันมีรูอยู่ตรงนี้ครับ ให้มองผ่านขึ้นไป
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่ามันเหมือนกล้องดูดาว
ไหน อ๋อ
เราเรียกว่าหินถ้ำมอง
แต่ก่อนจะถึงหินราชสีห์ เห็นป้ายแล้วใหญ่มากหินช้างเอราวัณ
มันเป็นจินตนาการของ อ่า
ของผู้ที่มาเห็น
ผู้ที่มาบุกเบิก
ใช่ผู้ที่มาบุกเบิกคนแรกค่ะ
ผู้ที่มาบุกเบิก
นี่คือหินเรดาร์ ที่เป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คหมุดหมายที่ทุกคนที่มีพาสปอร์ตอุทยานก็จะต้องมาตาม
ต้องมา
ใช่
ตาม
ตามรอยที่นี่ให้ได้
ครับเพราะว่ามันเป็นโลโก้ของ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ
อืม
ลานหินงามเป็นสถานที่แรกที่นักสำรวจเข้ามาสำรวจตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนที่จะเกิดเปิดเป็นวนอุทยาน คือ ให้เที่ยวละสวนหินงามก่อน เห็นเราจะเห็น
ส่วนหินงาม
ว่าสวนหินงามครับ เห็นรอยหนังสือจางๆ คือเป็นสถานที่แรกที่ทางนักธรณีวิทยาหรือว่าทางกรมอุทยานเข้ามาสำรวจ เพื่อเตรียมจะประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยาน แล้วก็สืบต่อเนื่องมาจนได้ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราก็เลยใช้หินรูปเรดาร์เป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เพราะว่าเป็นหินที่เหมือนเป็นตัวก่อกำเนิด ให้เกิดเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่มีพื้นที่ถึง หกหมื่น กว่าไร่ครับ
อันนี้คือจุดสุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายของลานหินงามของเรานะคะ
วิธีการถ่ายรูปก็คือให้นักท่องเที่ยวทำท่าเหมือนจับจับหินนะครับ แล้วก็ ให้มือกล้องค่อยๆหามุมนะครับ ให้เหมือนกับเรากำลังรับถ้วยฟุตบอลนะครับ
อ่ะดีดีมือกล้องอย่าหามุม เออค้างไว้ค้างไว้หันหน้ามาหันหน้ามา
และสำหรับการท่องเที่ยวทริปนี้นะคะ One Day Trip ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ ที่เราได้ไปชมมาทั้งเอ่อผาสุดแผ่นดินใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มี
ระเบียงโอโซน
ระเบียงโอโซนด้วย แล้วก็
แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติผากอรัก
ค่ะ แล้วก็มา
มาที่ทุ่งดอกกระ
ที่ทุ่งดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแห่งนี้นะคะ
ก็อยากจะฝากนักท่องเที่ยว ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ หรือไม่รู้ไม่คิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนครับเชิญชวนนะที่นี่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูฝน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง high season ของที่นี่ เราก็จะได้มาชมมาสัมผัสสายหมอก ซึ่งค่อนข้างจะบริสุทธิ์มากมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์หรือแม้กระทั่งมาชมดอกกระเจียว ซึ่งกำกำลังจะบานอยู่ใกล้ๆเกือบจะเต็มทุ่งแล้วนะครับ อยากเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับให้เตรียมความพร้อมมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้มีความสวยงามมากในพื้นที่ของแหล่งท่องเที่ยวของเราครับเชิญครับ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ One Day Trip นะคะที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเรานะคะ ก็ต้องบอกว่าเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับ อี พี หน้านะคะ รายการ PR พาไปเที่ยวนะคะ จะพาไปที่ไหนนะคะ รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ศักดิ์นะคะ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้แล้วก็ความสนุกกับพวกเรามากๆเลย
ครับ
ยังไงรอติดตามชมกันนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย